ก็สวัสดีท่านผู้ชม โอ้ยขอความภาพอยู่กับผมในเกมอ่า Survival ครับผมนะ ซึ่งผมเคยผมในคลิปที่แล้วเนี่ย ผมเล่นของภาคสองไปแล้ว ซึ่งมันอยู่แค่วันเดียว แต่ในคลิปนี้ผมจะมาเล่นของ demo ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะได้กี่วัน ก็เดี๋ยวจะไปเล่นกันเลยนะ Option มันเป็น demo อยู่เลย ไม่ใช่ตัวเต็มนะ มาทุกคน เกิดมาก็ โอเค ไป เป้าหมายแรกของผมก็คือการตัดไม้ ก็ต้องทำฟาร์มข้าวด้วยทุกคน เพราะผมล่าสัตว์ไม่เก่ง จริงๆนะตัดไม้หมาป่าเป็นสิ่งที่เราต้องกลัวเอาในเกมนี้ อันนี้รู้มา อ่ะหิวหิวใจเย็นใจเย็น อ่าเกมนี้จะมีเรื่องของอุณหภูมิ เลือด แล้วก็ความหิว แต่ถ้าเป็นภาคตดภาคสองมันจะไม่มีอุณหภูมิ เหมือนจะไม่ยาก มันจะยากเกินมั้งไม่แน่ใจ อ่า อยู่ X น่าจะครับขอนได้ อิ <laughs> ไม่อยากเสียดายของนะ เดี๋ยวผมตัดไม้ก่อนนะทุกคน อุ้ยหนาวหนาว อุ้ยหนาวจริงหนาวจริง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เกมมีอุณหภูมิด้วยนะ มันจะอยู่ในเขตหนาวไม่ค่อยได้ อือฮึ งั้นออกมาก่อน อุ้ยหนาวหนาว เฮ้ยหมาป่าวะ ใช่ใช่ ระวังกันระวังกัน อ่า ต้องหาหินกันนะทุกคน หินนะหิน หินกัน เฮ้ย มันทำที่ตัดไม้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมลองคาบก่อน สักห้า โอเค แล้วก็ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค ผมจะปักหลักไว้ตรงนี้แหละ เป็นแม่น้ำ อ่า ขุดไปก่อนนะ ขอ ขอทำทำเลก่อน ชั่วคราว ชั่วคราว แล้วก็เกมนี้ใช้มือ ขุดหินได้ ไม่เหมือนไมน์คราฟนะ อืม อืม โอเค ทำได้ไหม เฮ้ย ทำได้ ทำได้ อ่า ทำด้วยขุดก่อนดีกว่า ขวาน โอเค ปลอดภัยแล้ว สบายทุกคน อ่า ต่อไปก็อาหารเนาะ แป๊บนึง ขอขยายก่อน โอเค ผมต้องการถ่านด้วย อ่า เดี๋ยวขุด ระหว่างนี้ก็ขุดหินแล้วก็ทำเตาเผานะ แล้วก็ ค่อยไป ค่อยไปหาเนื้อ อือฮึ เขาเขื่อนคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด แต่ก็ต้องระวังหน่อย กี่ก้อนละ สิบเอ็ดก้อน โอเค ทำเตาเผาก่อน โอเค ใช้ไม้ ใช่ไหม ก็ใช้นี่ อ่า โอเค จำได้อยู่ ไป ทุกคน ล่าเนื้อ อ่า มันต้องคราฟหอกปะ เออ ใช่ อุ้ย หมูป่าไม่เอา ตัดไม้ก่อน ต้องมีหอกก่อนนะ ในการล่าสัตว์ จำได้ โห กี่ชั้นเนี่ย โอเค อย่างเยอะทุกคน ไปเลย ทำเพื่อตัดไม้ คุณต้องครับ คุณฝนตก ตอนในเกมนะ โห เยอะจริง เห็นแล้วทุกคน อ๋อไม่มีอาหารนะ ผมต้องล่าหมูป่าแล้วปะ อ่าเดี๋ยวผมข้ามไปก่อน ไม้ไม้ไม้ ทำกระบอง อ่าเดี๋ยวอันนี้มีด เฮ้ยไม่เอาไม่เอา เราไม่เอามีดนี้ครับ นี่อันนี้มา โอเค เฮ้ยไม่ใช่ มีดไม่พอ นี่มา โอเค ผมล่าหมูป่าครับ ไม่ได้หรอ ชุดมันเยอะ ผมกลัวมันเป็นฝูงอะยังไงดีวะ ล่ามันไป ไม่แม่นเลย อ่าเดี๋ยว ตีโดนตีโดน อ่า โอเค อุ้ยมีตัวนึง ไปไหนไปไหน อะไรไปแล้ว ไปข้างใน สามศพ สามศพอ่าเดี๋ยววางนี่ก่อน ความปลอดภัยนะ โอเคได้แล้วละ โอ้โหทุกคน อย่างล้นอ่ะ อ่า ถ่านมาเนื้อ โอเค <sighs> เหนื่อย อ่าเดี๋ยวเราเรา ผมเคยทิ้งของไปข้างนอกนะ อันนี้ละ อีท กินจากการกดคน เอาไปขึ้น โอ้โห ทุกคนยังอิ่มอ่ะ อิ่มจริงอิ่มจริง อ่าเดี๋ยวขยะข้างๆก่อน ถ้าเกมมันตกเดี๋ยวผมจะซื้อจุดเต็มมาเลยนะ อ่าถ้าผมมีเงินนะนะเดี๋ยวรอก่อน เผาเร็วจังเลยอะ โอเค อ่า โอเค ใส่ไม้เข้าไป อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ไหมอย่างนี้ โอเค อุ้ยข้างนอก ข้างนอกคนละตีกันนะ ข้างนอกตีกันไปครับไป ผมจะไม่นอนนะ เอ๊ะ ไม่ได้สิต้องนอนด้วย ไม่ต้องไปนอน ผมไม่รู้ว่ามันมีแค่ความเหนื่อยหรือเปล่า แต่ต้องก็ต้องนอนแล้วป่ะให้เลือดมันเพิ่มผมว่าน่าใช่ แต่ก็ขยายก่อน โอ้โห บ้าบ้า อุ้ยเจ้าท่านเจ้าท่าน อย่างนี้ เหมือนกันเลยอ่ะเสียงดังมาก ไม่แน่ใจนะว่าเสียงไมค์ผมกับเสียงในเกมมันจะเป็นยังไง ถ้าดังไปก็ น่าจะดังจริง ก็ถ้าเสียงมันดังไปก็เลยยังไงก็ขออภัยด้วย ผมไม่รู้ว่าเสียงมันเป็นไง กดไปก่อน ปล่อยเขาสู้กันไป อย่างนี้เจอท่านสบายละ โอ้โหหอน มาหอนอย่างนี้ เราหอนไม่เลิกเลยนะ คนสบายเลย อือฮึ สบายมากทุกคน สบายจริงนะเนี่ย แต่แค่ความเร็วมันไม่เหมือนใน Minecraft ความเร็วการขุดเนี่ย อันนี้ช้ากว่า บอกเดี๋ยวเจอคนเล่น Minecraft เลย อันนี้ช้ากว่า โอเค อันนี้ผมจะขุดแร่ไว้ก่อนนะ ค่อยๆเล่นไป หอนจังเลย ขุดหินไปเรื่อย เอาไว้สร้างบ้าน ผมยังไม่เจอเหล็กเลยนะ อยากเจอเหล็กอ่ะ อิ๊ช ค่อยๆไป ค่อยๆไปทีละขั้น อืม โห ของมันเต็มได้อยู่ที่สี่สิบกล่อง ไม่มีอะไรทุกคน หมาหอนเฉย เดี๋ยวตอนเช้าผมจะไปทำฟาร์มนะ ว่าแต่มันอยู่นานจังเนี่ยหมาป่าเนี่ย เราขุดไปนะ สบายสบาย อาจจะเบื่อหน่อยนะ แต่ว่าผมชอบ ทำอย่างเงี้ย ต้องขออภัยคนที่อาจจะเบื่อนะครับผมนะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองนอนดู นอน ง่ายอ่ะ เอาเช้าแล้ว อ้าว จบแล้ว อ้าว เดอะเดย์ครับ จบแล้วครับ ทั้งเดโมทั้งอันนี้ก็จบแล้ว ต้องซื้อครับ ต้องซื้อครับ ร้อย ร้อยอะไรอ่ะ ร้อยยี่สิบห้า ใช่ ต้องซื้อทุกคน อ่า โอเค อ่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ก็ขอบคุณที่ทุกคนที่ดูจนจบเลยนะ ก็ ต้องบอกเลยว่าเกมมันเพลินดีนะ มันคล้ายๆ Minecraft เลยแต่ว่าผมชอบอันนี้มากกว่า คือมันไม่ได้มีแบบ monster อะไรขนาดนั้น ก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับผม TheEalryEnd